แม่นสิคัดอยู่นาแล้ว ก็เกี่ยวมือเก็บไปคัดอยู่บ้านเรียกฮวงอีกเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวกีบเดียว เบิ่งแหน่ โอ้ งามคือหยังนี่พี่น้องค่ะ ขึ้นเล้าแล้วก็ยังมาหาเก็บตกอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้แล้วดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวเหนียวกีบเดียว เกี่ยวด้วยมือเด้อพี่น้องเด้อ คัดด้วยมือเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นคัดด้วยมือจ้ะพี่น้องค่ะ กะพยายามให้ปลอมปนน้อยที่สุดจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับน้ำเลิกหญ้าหลายๆ จั่งซี้พี่น้องค่ะ เป็นอิหยังที่ล้มยาก อ่อนนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ แล้วกันเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เบิดแล้วล่ะ ว่างเปล่าแหละ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยายเก่งก็เพิ่งเสร็จเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ยังมีการเก็บตกอยู่ ยังเกี่ยวมือ หมู่เกี่ยวมือก็วางไว้ทุกมุมทุกแกเด้อพี่น้อง ยังเก็บบ่ทันได้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มีโอกาสได้มาเก็บข้าวเหนียวกีบเดียว เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวต้นสูงพี่น้องค่ะ ให้ผลผลิตเยอะเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดอยู่ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวมือแล้วแม่ใหญ่เก่งก็ต้องได้ไปคัดแต่ละรวงอีกเด้อจ้าพี่น้องค่ะ